อย่าลืมกดไลค์ Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ
วันนี้นะเรามีทุเรียนนะคะ นี่เดี๋ยวเราจะซื้อไปปอก เอาสองลูกเลยไหม เดี๋ยว
เอาลูกนั้นน่ะ ลูกข้างลูกที่เราเลือกอันน่ะ
อ๋อลูกนั้นเหรอ เฮ้ย
ไม่ลูกกลาง
มันไอ้นี่กว่านะพี่ มัน
เอาเอาเอา
เป็นนะหนูขอดู
เอาที่มันแตกน้อยที่สุด
อันนี้ล่ะ อันนี้ก็แตกเหรอคะ อันนี้แตก อันนี้เออ อันนี้แตก ถ้าแตก
นิด อันนี้แตกเยอะเลย
ไอ้ที่มันโปกไว้ง่ายอ่ะ
นั่นแหละ
อันนั้นนะ ดูท่าจับทุเรียน <laughs> จับได้เต็มไม้เต็มมือมาก โลเท่าไหร่ อันนี้โลละสิบยี่สิบประมาณ มันพาวหนึ่งมันประมาณครึ่งโลใช่ปะ
ประมาณยี่สิบ ก็โลละสี่สิบเหรียญ
โอเค ตามนี้เดี๋ยวเราไปปอกทุเรียนกันที่บ้านกันนะ
เย่
วันนี้เราเน้นผลไม้เนาะ
ใช่ งานซื้อสุขภาพเอาแบบนี้
วันนี้ของไม่เยอะนะ ส้มโอก็ซื้อแบบ ส้มโอสิบลูกใช่ไหมพี่
สิบค่ะ
ส้มโอสุสิบลูก โอเค
นี่ของพี่
เดี๋ยวไปดูที่ขนุนที่เซ็นทรัลไหมดิไอทีแอนที
พี่ก็จะไปดู เขาเรียกอะไรนะมา
อันนี้ทุเรียน ทุเรียนต้องมัดหัวนิดนึง
โทษนะจ๊ะ
เฉพาะผลไม้ก็เต็มรถ แล้ววันนี้เน้นผลไม้จริงๆอ่ะ
โอ้สุขภาพเอาเถอะ
คือกับสุขภาพมากเลยอันเนี้ย อันนี้ก็สุขภาพ
สุขภาพย่ำแย่
ด้วย โอ้ยหอยหลอด หอยหลอดใหม่มาก สดมาก ดู ความสด
ยังดึบๆอยู่เลย
รอเขาชั่ง เจ็บแขนว่ะ
เอาไม่ต้องไปส่งนะ เดี๋ยวมันมาส่งมาลินมันมารับเอง
อ๋อ ไม่ต้องแวะใช่ไหม เดินเข้าเข้าใจนะ เข้าใจเข้าทางเขาด้วยนะ เดี๋ยวล็อก โอ้ล็อกนี่ว่ะ
ล็อกไหม
ล็อก
นี่เดี๋ยวเอาไว้ข้างหลังให้ตัวเอง
อ่ะ โอเค เปิด อันนี้ใช่ไหมหรือเอาไว้นู่น
อืม ของตัวเองเอาไว้นี่
หืม ได้กลิ่นทุเรียนอ่ะ
มาเต็มเต็ม
อึบไหมอ่ะ
ตัวเองเอาของกิน
นี่ถึงบ้านแล้วค่ะ วันนี้กุ้งก็เลยได้ส่วนใหญ่เป็นผลไม้นะคะ แล้วก็มีข้าวถุงนึง อันนี้น่าจะเป็นเป็ด เป็ดพี่เหมียวหก ทุเรียนนะคะ สองลูกนะคะ ลูกใหญ่มากเลย แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นส้มโอ ส้มโอเนี่ยกุ้งซื้อมาเยอะ เพราะว่า กุ้งซื้อมาแล้วมันเก็บค่อนข้างที่จะเก็บได้นานนะคะ สองถึงสามถึงสี่อาทิตย์เลยอะ่ะ ก็คือตอนนี้ถ้ามันยังใหม่อยู่แบบเนี้ย เวลาแกะอะค่ะ ส้มโอไม่ค่อยหวานนะคะ กุ้งก็เลยซื้อมาทิ้งไว้หลายๆอาทิตย์นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแอปเปิลอะไรให้คุณพร้อมเลย แอปเปิลก็จะหลายลูกอยู่สิบกว่าลูก แล้วก็มีมะม่วงนะ ส่วนใหญ่รอบนี้ก็จะเป็นผลไม้ วันนี้ซื้อของไม่เยอะค่ะ เดี๋ยวไปปอกทุเรียนกันก่อนดีกว่าเนาะ แล้ววันนี้นะคะ เราก็ได้ทุเรียนมานะคะ สองลูก แต่ไม่รู้สึกว่าจะไม่แข็งแล้วแหละ เพราะว่าลูกเนี้ย ลูกนี้มีรอย มีรอยแตกแล้วนะคะ น่าจะสุกแล้ว ลูกเนี้ยไม่มี แต่ว่าก็ไม่น่าจะ แข็ง น่าจะสุกหมดแล้วทั้งสองลูกนะคะ แต่ว่าไม่เป็นไรร้อนเรามีให้ทานแบบนี้ก็ต้องทานแบบนี้ เดี๋ยวมาปอกกันเลยค่ะ จริงๆก็ไม่ใช่เซียนปอกทุเรียนนะ แต่แบบ มีถาดด้วย มองหน้า แดดมองหน้า เอ๊ยยังไง ความที่มันสุกอะค่ะ คือแกะปุ๊บก็แบบ แยกออกเลยนะ นี่ โหนิ่มแล้วอะ ไม่ค่อยมีนะทุเรียนที่แบบว่า แข็งๆมาจนจะมาถึงบ้านนี่ นี่นะคะ อุ้ย เป็นทุเรียนมาจากมาเลเซียนะคะ ไม่ใช่หมอนทองบ้านเรา นี่ แกะออกมาแล้ว อร่อยหรือเปล่าไม่รู้ ไม่รู้จะอร่อยแบบหมอนทองบ้านเราหรือเปล่านะ ถ้าทุเรียนดิบนะจะปอกยากกว่านี้นะคะ นี่เป็นทุเรียนสุกแล้วนะคะ โอ้ย Dad, can you get some bag for me, please? Just put in the uh, durian. กลิ่นไม่แรงเท่าไหร่ Yeah, garbage for this. Smell good? ต้องไปถุงซ้อนกันเพราะว่ากลิ่นเวลาเอาไปเก็บถังขยะอยู่โรงรถนะคะ กลิ่นก็จะแบบว่า <laughs> กลิ่นตลบอบอวนอยู่ในโรงรถ แล้วกลิ่นก็จะเข้าไปในรถด้วย เดี๋ยวต้องเอาไว้ข้างนอกก่อน เดี๋ยววันรถขยะมาเก็บวันพฤหัสนะคะ ถึงจะได้เอาทิ้ง อีกลูกหนึ่ง เปลือกน่าจะสามโลแล้วนะเนี่ย ไอ้แดดมาเก็บ ให้คนไม่กินทุเรียนมาเก็บ อืม แล้วนี่นะคะ เป็นทุเรียนนะคะ ที่เราปอกวันนี้จะให้ดูใกล้ๆนะคะ นี่นะคะ ทุเรียนนี่ เนื้อมันก็จะไม่เหมือนทุเรียนหมอนทองบ้านเราเนาะ ที่แกะหมดขนาดนี้นะคะ จะบอกว่าไม่ได้ทานคนเดียวนะ เดี๋ยวกุ้งจะแบ่งไปให้พี่ไก่นะคะ กับพี่เหมียว น่าจะเก็บไว้ทานจริงๆแค่พูเดียว กินพูเล็กนี่แหละเนาะ เดี๋ยวไปเอาถุงก่อน อืม หวานมาก โหหวานจริงๆ หวานมาก อะไรแมดดี้ แมดดี้กินทุเรียนไหมคะ แมดดี้ แมดดี้ทานทุเรียนไหมลูก No
That durian.
Durian.
Um,
You want try? You want a bit?
no.
No? Okay, don't trust, okay? ไปไหนนะแมดดี้ไม่ไม่ทานวันก่อนแมดดี้ทาน
Daddy, I want you, Dad.
และนี่นะคะก็แกะมาเรียบร้อยแล้วนะคะสองลูก ลูกนี้ประมาณหกโลนะ คือลูกหนึ่งอะประมาณแค่ อ่าสองลูกนะคะประมาณหกโล ลูกหนึ่งก็ประมาณสามโลนะคะ นี่ก็จะแบ่งไปให้พี่เขาใส่กระปุกใหญ่เลยเพราะว่าเดี๋ยวกระปุกเล็กเดี๋ยว มันจะเละนะคะ เราแบ่งเลยแบ่งกันคนละใหญ่ๆนี่แหละ แบ่งอันใหญ่ให้พี่เขานะ นี่ นี่ เดี๋ยวตัวเองกินอันเล็ก <laughs> ปกติเป็นคนที่ทานทุเรียนเละแบบนี้ไม่ได้นะ แต่หลังๆมาเริ่มฝึกบ่อยๆนะคะ ทานได้
All the flowers.
Thanks, honey. You have a nice lunch?
But Daddy, these guys are birthday. That's why I'm gonna give them tomorrow. Well, not today.
อ๋อไม่เป็นไรงั้นหนูฝากไว้ให้พี่เหมียวด้วยนะ หนูไม่รู้ว่าหนูแกะมาสองลูกใช่ไหม ทีนี้หนูกินอยู่ลูกนึงอะหวานมาก แล้วทีนี้หนูเอาใส่รวมกันหนูไม่รู้ใครจะได้แจ็คพอต
โอเค
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวปิดดีๆของพี่ไก่เป็นสองชิ้นของพี่เหมียวเอาให้สามเลยเขากินกันหมดทั้งบ้านใช่ไหม
จ้ะ อืม เขากินกันหมด
มีหอยหลอดให้พี่เลย
อ้าว
แบ่งกันไม่งั้นหนูก็กินไม่หมด
แม่นางทุกทีเลย ขอบคุณค่ะ
เนี่ยหนูแบ่งไว้อันนึง แกะแบบง่ายมากเหมือนกดปุ๊บแปะออกเลย
คุณค่ะ เหรอ ขอบคุณมาก
มันสุกแล้ว
จ้ะ
กินคนเดียวร้อนในตายอะ
เออแกพี่ลืมบอกให้แกซื้ออะไรกินแก้ร้อนในมาด้วยละมุดอ่ะ
ไม่ไม่หนูมีเงาะไง
เงาะเนี่ยยิ่งตัวร้อน
เอาเหรอ
เออมันสมมันไอ้นี่กัน
จริงเหรอโอ้ยไม่ไม่ไม่เป็นไรหรอก กิน
ต้องกินมังคุดเขาบอก
เมื่อกี้หนูไล่มันมันหนูแกะชิ้นใหญ่ใช่ไหมทั้งหมดมันเก้าชิ้นนะมันมีชิ้นเล็กใช่ไหมหนูซัดหมดเลยชิ้นเล็ก เฮ้ยแต่กลิ่นไม่แรงนะ
อืมแต่ทำไมในรถอะเยอะมาก
กลิ่น กลิ่นไม่แรงเห็นได้กลิ่นไหมหนูแกะนะรู้สึกว่ากลิ่นมันไม่เหมือนทุเรียนเละอ่ะกลิ่นมันเป็นแบบทุเรียนที่มันแบบไม่เละอะ
อืมแต่อร่อยใช่ไหม
อร่อยแต่ไม่รู้ว่าหนูอ่ะเอาเอาลูกเดียวกันนะใส่กล่องกล่องเดียวกันหรือเปล่าแต่หนูพยายามคะไงแต่ชิ้นที่หนูชิมอะชิ้นเล็กอะ
อืม แล้วแล้วตัวเองก็จำไม่ได้ว่าตัว
หวาน ไม่ไม่เอารวมกันก็ไม่รู้ว่าใครจะโดนแจ็คพอตมันมีลูกนึงอะออกจืดๆหน่อยมันน่าจะเป็นทุเรียนอ่อน แต่อีกลูกนึงโอเคอยู่
ตามเกรดนะขอบคุณนะคะ
จ้า
ขยันจริง
เหมือนไม่ได้เจอกันเลย สองลูกนะคะแบ่งได้สามบ้าน แต่พอดีเราซื้ออย่างเงี้ยเราก็อยากแบ่งให้เขาทานด้วยเพราะว่าเราทานคนเดียวก็ไม่หมดอะเนาะก็ช่วยแบบ เขากินมีความสุขเราก็มีความสุขไปด้วยนะคะ เพราะพี่เขาบอกว่านี่มันแพงพี่เขาก็จะไม่ซื้อนะคะพี่เขาก็จะไม่แบบบางเหมือนคนอ่ะอยากทานแต่แบบว่าเอ้ยเอาเก็บเงินไว้ดีกว่าอะไรเงี้ยแต่ถ้าเรามันมีแบบว่ามีกำลังซื้อแล้วก็ได้ทานด้วยกันเพราะกุ้งกินคนเดียวก็ทานคนเดียวก็ก็ไม่หมด เพราะว่าต่อให้กุ้งทานคนเดียวนะคะสองลูกมันก็ไม่หมดอยู่แล้วเพราะมันเยอะ แล้วก็ถ้าแบบ ยังไงอะถ้าถ้าแกะแล้วมันก็ต้องทานให้หมดไม่งั้นมันก็จะไม่อร่อยอะค่ะมันต้องทานสดๆเลยเนาะจะแช่แข็งมันก็ไม่อร่อย ก็แบ่งให้พี่เขาเนาะก็เขาจะได้มีความสุขกับเราด้วยนะคะ
I need to smash it for real.
<laughs> ใช่เหรอได้ไหม แม่นี่ ตำกระเทียมให้แม่ <laughs> Not onion, garlic, garlic and uh,
Smash that onion. I need to smash this
yeah.
garlic.
Mm.
I have to call it onion.
Onion, okay.
I need to smash this onion.
<laughs> ไม่ได้เรียกเลยได้ไหมกระเทียม
กระเทียม
กระเทียม ว้ายตัวอะไรเนี่ย
Oh my God.
มันไปไหนมันมาจากไหนเนี่ยเสร็จยังคะ ตัวต่อมายังไง
Hold on.
<laughs> ไม่เอา ไม่ได้กลัวต่อลูก
You,
<laughs> มันไม่กัดหรอก
you do it, Dad. Okay.
โอเค ค่ะ
You do it.
โอเค กลัวตัวต่อ
I'm going.
<laughs>
What?
เล่นกับเพื่อนบ้าน
For Kaylin and Nicole.
Yeah.
Kaylin, Nicole, catch these. I got them for you.
<laughs> That flower.
Get away. Get away. I'm so scared. Get away, fly. Get away. Get away.
อะไร What's that, Maddie?
A fly.
มีของมีเสบียงด้วยนะ
Stop eating glue. Owen, you shouldn't be eating glue.
Have fun, Maddie.
An extra one for my parents, Dad.
Yeah. หมดไปอีกหนึ่งวันแล้วค่ะกับวันของกุ้งเนาะว่าเป็นแม่บ้านด้วยนะคะ แล้วก็ทำงานประจำด้วย ทีนี้มันก็เหมือนกับว่าจะมีอะไรมากกว่าที่แบบจะทำหน้าที่เดียวอะค่ะ ก็เอาเป็นว่ายังไงเดี๋ยวคลิปนี้นะคะ กุ้งก็ขอลาไปก่อนเดี๋ยวรอชมแล้วกันว่าคลิปคลิปหน้านะคะเดี๋ยวกุ้งจะเอามาฝากนะคะ ว่าผู้หญิงธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งนะคะ ที่อาศัยอยู่ต่างประเทศ นั่งเป็นทั้งแม่บ้านนะคะ แล้วก็ทำงานประจำด้วยชีวิตจะวุ่นวายยุ่งเหยิงแค่ไหนนะคะ ยังไงก็รอติดตามชมกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วนะคะ เราพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
Bye!